ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการปลูกป่า การกลับมาสร้างฟื้นฟูสภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะอยู่คู่กับคนไทย ซึ่งแน่นอนนะคะที่ผ่านมาเราเองคงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น บ้านเราค่ะก็ประสบกับปัญหาอุทกภัยอย่างหนัก แล้วตอนนี้ค่ะ ภายใต้การดูแลของรัฐบาลชุดนี้ ท่านเองก็ได้มีดำการดำเนินโครงการดีๆ เพื่อที่จะมาช่วยฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กับการดูแลโดยตรงของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่จากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาตอบคำถามนะคะ อยู่ที่รายการของเราสดๆเลย ท่านไหนที่มีคำถาม อยากจะกดโทรศัพท์มาสอบถามแสดงความคิดเห็นกดโทรศัพท์มาได้ในรายการเลยนะคะเอาละค่ะท่านก่อนอื่นคงจะต้องเรียนถามถึงปัญหาอุทกภัยที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะท่าน ตอนนั้นโอ้โห ประเทศเราก็โอ้โหอ่วมไปกับเรื่องราวของปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับรัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ตอนนั้นก็เกิดปัญหาวิกฤตอุทกภัยน้ำท่วม จากสามสิบ
อืม
จังหวัด สี่สิบ จังหวัดจนถึง หกสิบห้า จังหวัด
ค่ะ
ทางพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญว่าเนี่ยได้ถามว่าเนี่ย สาเหตุที่มันเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุ เช่นนะป่าไม้ถูกทำลาย
ค่ะ
ป่าต้นน้ำถูกทำลาย ธรรมชาติถูกทำลาย ท่านได้ข้อมูลตรงนี้ ท่านเลยให้ความสำคัญว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องไปดูที่
ค่ะ
จะมีโครงการไหนที่จะแก้ไขปัญหาดูแลเกี่ยวกับนี้
ค่ะ
เพราะ ปัจจุบันในประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่
ค่ะ
แต่เป็นพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านไร่
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี้ยป่าเราถูกทำลายปีหนึ่งประมาณหนึ่งล้านหกแสนไร่ และปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียง
ค่ะท่าน
สามสิบสาม ล้าน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือปัญหา
ค่ะ
แล้วก็เกิดจากสาเหตุที่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
เราก็เลยมีโครงการโดยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราน่าจะมีโครงการ ก็เลย ดำเนินเป็นโครงการโครงการ ประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี
ค่ะ
แล้วก็เราเริ่มมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเรามีโครงการเพาะกล้าไม้
ค่ะ
โดยนะได้มอบให้หลายหน่วยงาน เช่นนะทางกรมป่าไม้เพาะกล้า แปดสิบสอง ล้านกล้ากรมอุทยาน
ค่ะ
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เพาะไว้ แปดสิบ ล้านกล้ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ สิบ ล้านกล้ารวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านกล้า
ค่ะ
และเราก็ได้มีโครงการนำร่องทำฝายชะลอน้ำเช่นฝายกึ่งถาวร
อืม ค่ะ
เราทำไปทั้งหมด สองพันสองร้อย แห่งและก็ฝายถาวรเราก็ทำไปแล้ว
ค่ะ
หกร้อยสิบ แห่งรวมแล้ว สองพันแปดร้อยสิบ แห่งก็สร้างเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ในปีนี้นะเราก็จะมาเริ่มโครงการและปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เริ่มโครงการปลูกป่าไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ล้านกล้าโดยเราได้นำกล้าจากกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านกล้า
ค่ะ
โดยไม่ใช้งบประมาณในการปลูกโดยให้ประชาอาสา
อืม
นะให้พี่น้องประชาชนร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยในการปลูกโดยทางกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมอบกล้าไม้ที่เพาะกล้าตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืมค่ะ
และนำมาให้พี่น้องประชาชนปลูกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านกล้าเราก็โดย ปลูกโดยประชาอาสาปลูกไปแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบ ล้านกล้า
ค่ะ
แล้วมาเราจะเริ่มปีนี้ปีนี้เราจะเริ่มนะ ในปีนี้ประมาณนะเพราะตอนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า
ค่ะ
ผมไปมอบอความเข้าใจกับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะที่จังหวัดอุดรธานีโดยมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้ว่าทั้งทั้งหมดแล้วก็รวมกับภาค
ค่ะ
กลางภาคตะวันออกภาคตะวันตก
ค่ะ
สามสิบห้า จังหวัดซักซ้อมความเข้าใจกับท่านผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
วันที่ สิบหก ก็ไปซักซ้อมความเข้าใจกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดที่ภาคใต้
ค่ะ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัดโดยมีภาคใต้ทั้งหมดรวมกับจังหวัดที่ติดทะเลทั้งหมดนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ไปร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทางภาคเหนือทั้งหมดที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
สิบเจ็ด จังหวัดรวมแล้วไป สาม วัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ค่ะ
มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปให้ครบ เจ็ดสิบหก จังหวัด
โอ้โฮ
ยกเว้นกรุงเทพมหานครเราไปซักซ้อมความเข้าใจกับท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านผู้ว่าการจังหวัดก็น้อมรับตรงนี้ว่าเนี่ยมันเป็นโครงการที่ทางจังหวัดเองในฐานะที่เป็น
ค่ะ อืม
ซี อี โอ นะ
ค่ะ
ดูแลครอบคลุมทุกหมู่บ้านในจังหวัดนั้นๆ
ค่ะ
ก็เลยเห็นโครงการนี้ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เลยได้มอบหมายให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดและซักซ้อมความเข้าใจว่าตอนนี้ในปีนี้ทางกระทรวงเองได้มีเพาะมีกล้าไม้เตรียมรอรอไว้อยู่แล้วและก็จะมีการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นในบริหารจัดการโดย
ค่ะ ค่ะ
โดยมีงบประมาณให้นะในการปลูกการดูแลในระยะเวลา
อืม ค่ะ
ห้า ปีเนี่ย
ค่ะ
เราจะให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดในการบริหารจัดการแต่มีข้อแม้คือโครงการนี้จะต้องประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะอดีตที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าเราเข้าใจว่างบประมาณจากสภาผู้แทนราษฎรโดยกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย
ค่ะ
เขามองแล้วว่าปลูกป่าเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ไม่เคยให้งบประมาณมาเกือบสิบเกือบยี่สิบปี
อืม ค่ะ
ไม่มีงบประมาณแต่เราก็ดูว่าป่าเราถูกทำลายแล้วเกิดปัญหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ทางรัฐบาลโดยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านให้ความสำคัญบอกว่าป่าเราเนี่ยเราจะต้องมีการหันมาที่ว่า ป่าต้นน้ำเราถูกทำลายธรรมชาติป่า
ค่ะ
ถูกทำลายหรือเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องนะมีโครงการโดยมอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการที่จะเข้าไปฟื้นฟูดูแลตรงนี้ก็มีที่มาเข้าไปคือโครงการประชาอาสาปลูกป่า
ค่ะ
แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี
โอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าที่มาที่ไปนี่นะคะก็ถือว่าเราได้ทราบกันอย่างชัดเจนแล้วแต่เมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงอีกหนึ่งก็คือในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องมามีบทบาทว่ามีส่วนร่วมแสดงว่ากระทรวงทรัพยากรของเราเนี่ยนะคะไม่ได้ทำงานแต่เพียงลำพัง
ครับ ครับ
เรายังทำงานร่วมกับกระทรวงอื่นๆด้วยถูกไหมคะท่านนะคะทีนี้ค่ะประชาชนอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะต้นกล้าหรือว่าต้นไม้ต่างๆที่เราเอามาปลูกเนี่ยเราได้มีการคัดเลือกมาจากไหนคะแล้วก็จะต้องเป็นต้นกล้าแบบไหนยังไงถึงจะมีความคงทนและถาวรในการที่ปลูกออกมาแล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ
ครับ ครับคืองบประมาณเราได้จากกบอ
ค่ะ
นะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาโดยใช้งบ ในการเพาะกล้า จะมีไม้โตช้าโตเร็วซึ่งเราได้มอบให้กับทางกรมป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
เพาะกล้าในในที่จะมาปลูกปีห้าห้าจะมาปลูกในปีปีห้าหกในปีนี้ก็แปดสิบสองล้านกล้าและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็แปดสิบล้านกล้าและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็อีกสิบล้านกล้ารวมแล้วเรามีกล้าที่เตรียมความพร้อมตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาปลูกในปีนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านกล้า
โอ้โห
นะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะเราก็ที่ไปซักซ้อมความเข้าใจกับท่านผู้ว่าการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะในสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้บอกว่าต่อไปเนี่ยต้องมีการบูรณาการแบบใหม่โดยมอบให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าต่อไปเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดจะต้องลงไปดูในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีพื้นที่ตรงไหนไปดูที่ว่าพิกัดที่จะปลูกป่านะป่าที่ถูกทำลายมีมีป่าตรงไหนบ้างโดยแบ่งออกเป็นเป็นเป็นสามโซน
ค่ะ ค่ะ
โซนแรกคือถ้าอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ ก็จะให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าเนี่ยดูแลโดยจะนำท่านผู้ว่าการจังหวัดไปดูพิกัดตรงนี้
อื
ว่าพิกัด
ม
ที่ในเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยมีอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็จะ ระบุเลยพิกัดเนี่ยจำนวนกี่ไร่ที่ป่าที่เราจะปลูกแล้วให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยร่วมลงนามกับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ลงนามร่วมกันเลยว่าจากตรงเนี้ยจำนวนทั่วประเทศเนี่ยแต่เฉลี่ยแล้วว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเท่าไหร่ลงนามร่วมกัน
ค่ะ
และถ้าในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติก็ให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยลงไปดูกับท่านอธิบดีนะอธิบดีกรมป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
ก็ร่วมลงนามเช่นเดียวกัน
อืม
ก็ให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดลงนามร่วมกับทางท่านอธิบดีกรมป่าไม้
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นถ้าป่าชายเลนหรือป่าที่ติดกับทะเลก็ให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยลงไปดูกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ค่ะ
เราจะบูรณาการควบคู่กันโดยอธิบดีกับท่านผู้ว่าการจังหวัดต้องเป็นแม่งาน
อืม ทำงานร่วมกันอา
ต้องเป็นแม่งาน
ค่ะ
แล้วพิกัดต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าต้องลงไปดู
ค่ะ
ลงไปดูเสร็จปั๊บแล้วก็จะเงินงบงบประมาณก็จะโอน
ค่ะ
ให้กับท่านผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด
ค่ะ
โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาบริหาร
ค่ะ
มาบริหารว่าจะต้องหนึ่งท่านมีพิกัดเรียบร้อย แล้วก็ถึงฤดูนะเราก็คาดว่าเราประมาณปลายเดือน กลางเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
กรกฎาคมคือเดือนหน้าเราก็จะส่งมอบกล้าตามพิกัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกับอธิบดีได้ร่วมลงนามกันว่ามีพื้นที่จำนวนกี่ไร่
ค่ะ
และเราก็จะถัวเฉลี่ยว่าไร่หนึ่งสองร้อย สองร้อยต้นก็เราก็ถัวเฉลี่ยเราก็จะส่งกล้าไม้ไปให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการตรวจรับด้วย
ค่ะ
กล้าไม้ที่จะส่งเนี่ยให้ผู้ว่ามีแบบฟอร์มให้ผู้ว่าลงรับว่ามีต้นไม้ชนิดไหนบ้างให้ผู้ว่าลงรับ
อ๋อ
ลงรับเสร็จผู้ว่าก็ไปบริหารจัดการ
ค่ะ
มีค่าปลูกให้ด้วยมีค่าดูแลให้ด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
ไอ้ตรงนี้คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจากกรมต่างๆเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะเรามีพื้นที่หรือว่าพิกัดไหนไหมคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษในการที่จะเพิ่มจำนวนของกล้าไม้หรือว่าต้องลงไปในพื้นที่ต้องใช้กล้าไม้จำนวนมากๆค่ะท่าน
ครับ ครับ คือเราเองเนี่ยได้เน้นให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัดร่วมกับอธิบดีทั้งสามกรมนะ
ค่ะ ค่ะ
กรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งว่า
ค่ะ
เราให้เน้นคุณภาพให้ดูว่าโดยเฉพาะ ภาคเหนือตอนบน
ค่ะ
ลุ่มน้ำปิงวังยมน่าน
อันนี้แม่น้ำสายหลักเลยเออค่ะ
เจ้าพระยาสแกกังป่าสัก เป็นถือว่าเป็นต้นน้ำนะ
ค่ะ
ก็ต้องให้เน้นตรงนี้แล้วก็อีกสิบเจ็ดลุ่มน้ำ
ค่ะ
ครอบคลุมทั้งทั้งทั้งประเทศเราก็จะมีในการบูรณาการถ้าพื้นที่ที่ติดทะเลก็ที่ปลูกป่าชายเลนก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการปลูกป่าชายเลน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาคกลางนะก็จะมีตามลำน้ำต่างๆนะที่เราได้ได้บริหารจัดการร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดและคาดว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัดก็คงจะลงไปดูพื้นที่แล้วก็จะแจ้งมาทางทางกระทรวงกระทรวงก็จะแจ้งไปทางกบอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจำนวนเท่าไหร่เป็นงบประมาณเท่าไหร่ซึ่งทางเราทางกบอได้เตรียมงบประมาณไว้แล้วตั้งเป้าไว้ประมาณ
อืม
สองพัน สองพัน ล้านล้านบาทที่จะให้ในในปีนี้ส่วนจะถึงไม่ถึงไม่เป็นไรแต่เราก็คาดว่าตรงเนี้ยพิกัดต่างๆที่ผู้ว่าการจังหวัดจะขอนำนำกล้าไม้ไปปลูกเนี่ยเรามีเม็ดเงินตรงนี้ไว้ให้ในระยะเวลาห้าปีตั้งไว้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ค่ะนะคะ เห็นบอกว่านอกจากการปลูกป่าแล้วเนี่ยเรายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวของการสร้างฝายชะลอน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อยากให้ท่านเล่าตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
เราก็จะมีการสร้างฝายชะลอน้ำฝายกึ่งถาวรฝายถาวรนะฝายถาวรก็เราตั้งงบประมาณไว้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
แห่งหนึ่งก็ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
และฝาย กึ่งถาวรก็ สามหมื่นห้าพัน บาทจะมีมาตรฐาน ตามแบบแปลนของสำนักงบประมาณ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราสร้างเสร็จแล้วเมื่อปีที่ผ่านมานะครับประมาณ สองพันแปดร้อยสิบ แห่งและในปีนี้เราก็จะดูว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะสามารถทำพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อให้พื้นที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและสามารถนะไปปลูกป่าต้นน้ำได้ด้วยนี่ก็คืออยู่ในโครงการที่เราจะเตรียมแผนในการที่จะก่อสร้างฝายกึ่งถาวรและฝายถาวรให้กับพี่น้องประชาชนที่เตรียม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซับน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีฝายชะลอน้ำ มีการสร้างฝายแล้วก็มีการปลูกต้นไม้เขาก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ครับ ครับ
ประชาชนเองก็สามารถที่จะแสวงหานะคะ การกินการอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพวกเขาช่วยกันดูแลทีนี้ค่ะ
ครับ
อยากจะเรียนถามท่านนิดนึง ในช่วงที่ผ่านๆมานะคะ ในหลายๆปีก่อนเนี่ย การปลูกต้นไม้ในบ้านเรา มันไม่ประสบความสำเร็จ เอ๊ะ ปลูกเท่าไหร่มันก็ยังไม่เพียงพอ ก็ยังส่งปัญหาให้เกิดน้ำท่วมอยู่ดี มันน่าจะเกิดจากอะไรคะท่าน
คือต้องต้องนำเรียนนะครับว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุ
ค่ะ
เดิมทีแต่ก่อนประชากรของประเทศไทยเรานะ
ค่ะ
เมื่อ สามสิบ ปีก่อนประชากรเราเพียง ยี่สิบ กว่าล้าน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมา สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน จนถึงปัจจุบันเนี่ยหกสิบห้า ล้านคน
อืม
แล้วก็เกิดจาก ไปบุกรุกที่ใหม่ที่อยู่อาศัยมั่งความเจริญมันมันตามมาไปถมที่มั่งแล้วก็ไปไปหาที่อยู่ใหม่มั่งแล้วไปหาที่ทำกินมั่งก็มีการไปบุกรุกป่ามั่งไปทำลายป่ามั่งเพื่อหาที่อยู่ทำกินตรงนี้ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นที่มาของของป่าถูกถูกทำลาย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ขณะนี้ทางรัฐบาลโดยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านให้ความสำคัญ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้เรามาร่วมกันฟื้นฟูธรรมชาติฟื้นฟูป่าร่วมกัน
ค่ะ
และโดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยเอง
ค่ะ
นะก็ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะเน้นนะโดยให้ภาคประชาชนโดยมี
มามีส่วนร่วม
กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมโดยอีกโครงการหนึ่งก็จะทางกระทรวงมหาดไทยเองจะร่วมโดยให้กำนันให้ผู้ใหญ่บ้าน
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้นายอำเภอ
ค่ะ
จะร่วมลงนามกับท่านผู้ว่าการจังหวัดโดยมีพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมปลูกก็จะมีอีกโครงการหนึ่ง
ค่ะ
นะคือโครงการที่จะให้พี่น้องประชาชนที่มีพื้นที่สาธารณประโยชน์หรือพื้นที่ของตัวเองเนี่ยที่จะรับกล้าไม้จากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำไปปลูกด้วย
ค่ะนะคะะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าโครงการดีๆแบบนี้คุณผู้ชมเองสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้นะคะ เพราะป่าไม้ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกเราที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรายละเอียดในช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อกับแขกรับเชิญของเราสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.